ถุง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 
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ แพรจะมาเตรียมนะคะจัดส่งแหวนเพชรให้คุณลูกค้านะคะ วันนี้คุณลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่นะคะสองท่านนะคะได้ออเดอร์แหวนเพชรนะคะ แบบนี้ค่ะสองดีไซน์นี้ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมา โชว์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ก็กำลังจะเริ่มแพ็คจัดส่งให้คุณลูกค้าวันนี้แล้วค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยู่เชียงใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะออเดอร์แล้วก็สั่งซื้อนะคะแหวนเพชรที่ร้านของเราได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะ ทางร้านของเราก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ
ค่ะ
สะดวกมากๆเลยค่ะ
วันนี้เราก็อยากจะมาโชว์ ดีไซน์ของแหวนเพชรที่คุณลูกค้าสั่งด้วยนะคะ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า
ก็เป็นดีไซน์ชูทั้งสองวงเลยนะคะ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
วงหนึ่งก็เป็นตัวเรือนทองค่ะ อีกวงหนึ่งเป็นตัวเรือนทองขาวค่ะ
อีกวงหนึ่งนะคะ
อีกวงหนึ่งเป็นตัวเรือนทองขาวแบบนี้นะคะ ก็ชูชูแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อมาวันนี้นะคะสองวงเลยสองท่านเลยค่ะ
แล้วเราก็จะมีเป็นของแถมน่ารักน่ารักให้ด้วยเนาะน้องแพรที่เราสั่งมาใหม่จะเป็นอะไร
ใช่ค่ะ ก็จะเป็น hand cream ค่ะ คุณลูกค้า
วันนี้เรามีมาการองกับ
ใช่ แล้วก็มีเป็นมาการองแบบนี้นะคะ เอาไว้ เก็บ jewelry สวยๆนะคะสำหรับพกพาค่ะ
จะมีเป็น
แล้วก็จะมีเป็น hand cream นะคะ เอา
มาเดี๋ยวให้น้องแพร
ไว้ทามือ
แกะให้ลูกค้าดูก็ได้ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
แพ็กเกจน่ารักมากๆ
สวยน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยค่ะ นี่สำหรับลูกค้าทุกท่านที่สั่งแหวนเพชร หรือว่าจี้เพชรกับเรานะคะ คือเราจะมีส่งไปให้ที่บ้านเลย
น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ <laughs> สวยมากเลยค่ะ นี่เป็น hand cream ค่ะ ไว้ใช้ ทามือนะคะ ช่วงนี้อากาศ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะคะ ถ้าเราทา hand cream มันก็จะช่วยให้มือของเราชุ่มชื้นขึ้นเยอะเลยค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงคะใส่แหวนสวยเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ แหวนเราก็จะแบบ แหวนเพชรเราก็จะเด้งมากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs>
ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้น้องแพรวกับพี่จิ๊กก็ขอเดี๋ยวไปแพ็คสินค้าส่งให้ลูกค้าก่อนนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าจะได้ทันส่งออกวันนี้ด้วย
แล้วต้องขอบพระคุณด้วย
เพราะวันนี้คุณลูกค้าออเดอร์มาทั้งสองท่านเลยค่ะ จะได้จัดส่งให้วันนี้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าเชียงใหม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรา
<laughs> ใช่ค่ะต้องขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ
รีบแพ็คส่งเลย ย่าโชว์ให้ลูกค้าดูก่อนนี่ค่ะ ไปวันนี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ขอบพระคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ